อีกปัญหาที่เจอบ่อยก็คือเชือกหมดก่อนที่จะทำสร้อยเสร็จนั่นแหละค่ะ เรื่องใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้เมย์มาแบ่งปันเทคนิคการต่อเชือกค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะเราจะต้องทำงานให้จบดอกก่อนนะ แล้วก็ตัดเชือกค่ะมา แล้วก็ย้อนกลับไป1ดอกนะคะ แบบจะพูดยังไงอ่ะคือย้อนซ้ำไป1ลายเหมือนถ้าเราเขียนหนังสือก็คือเหมือนเขียนหนังสือทับอ่ะ ก็คือแค่นั้นเลย เสร็จแล้วเราก็แค่แบบเหมือนตัดเชือกไปใหม่อย่างเช่น ตัวสร้อยข้อมือ Red Fire ที่เมย์ทำไปนะคะ ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะ คือเชือกเขาสั้นเกินนั่นเองนะคะ เรา ก็เลยต้องร้อยให้จบ1ดอกค่ะ แล้วก็ตัดเชือกเส้นใหม่มานะคะ แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับเย็บซ้ำค่ะ หรือว่าร้อยซ้ำไปตามลายดอกของเขานั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถทำลายต่อไปได้เลยนะคะ โดยการใช้เชือกเส้นใหม่ค่ะ แต่ว่าเวลาเราอยากเล่นแล้วปัญหาคือจะทำยังไงนะให้น้องแน่นขึ้นก็